สวัสดีครับผมเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ นี่ก็คือหม้อนะครับหม้ออาร์กอนนะครับ มีหลายๆขนาดนะครับมี10 ถึง 28 นิ้วนะครับผม หม้อหนานะครับผม1 มิลนะครับผม นี่หนาแน่นอนครับผม ตัวหม้อนี้จะไม่มีรอยต่อเลยนะครับ ครับผมสแตนเลสหมดนะครับผม เดี๋ยวสนใจผมจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ที่ติดต่อไว้ให้นะครับผม 081-6346561 นะครับ หรือที่เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับผม หรือที่ ไลน์ YOYOZAKK นะครับ เดี๋ยวจะมีขนาดแล้วก็พร้อมราคาขึ้นไว้อยู่ในคลิปนะครับผม ก็สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ย้ำนะครับผมเบอร์โทร 081-6346561 ครับผม ก็ ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ